สวัสดีครับผมผศินอินดี้นะครับวันนี้มาพบมาเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยวันนี้ผมเอาวัตถุมงคลไอ้ไข่ปี 56 นะครับองค์ขนาด 2.5 นิ้วมาให้ทุกคนได้รับชมกันแต่ที่สำคัญนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้จะเห็นไอ้ไข่ยืนอยู่บนบ้านหลังโตนะครับเรือนไทยอย่างสวยงามอลามตาเลยนะครับนี่ก็คือบ้านหลังเล็กเป็นบ้านโมเดลนั่นเองที่ผมเอามาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมเพื่อบางคนนะครับอยากจะได้บ้านนี้นะครับไปให้ไอ้ไข่หรือว่าไปถวายไอ้ไข่บางคนอาจจะเป็นการบนบานนะครับหรือว่าขอพรหรือว่าอะไรก็ตาม บางคนบนบานว่าถ้าสำเร็จแล้วนะครับจะซื้อบ้านให้ซื้อที่ดินให้หลังโตก็ว่ากันไปนะครับนี่นะครับบ้านหลังนี้นะครับเหมาะที่สุดกับไอ้ไข่ เป็นบ้านเรือนไทยหลังเล็กๆนะครับเป็นโมเดลเล็กๆเดี๋ยวผมจะขอจับให้ดูนะครับว่าบ้านหลังนี้ใหญ่ขนาดไหนดูสังเกตดูนะครับมือที่ผมจับกับบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆที่ดูแล้วน่าอบอุ่นนะครับดูความสวยความปราณีตความละเอียดอ่อนนะโอเคนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นนะครับมองเห็นอย่างสวยงามเลยนะครับก็คือไก่คู่ไก่มงคลนั่นเองนะครับที่ผมเคยทำคลิปลงไปนะสำหรับคนที่บูชาไอ้ไข่เนี่ยควรที่จะมีไว้นะครับเอาไว้ถวายไอ้ไข่ ถ้าไม่เอาไว้ไอ้ไข่ก็เอาไว้สำหรับ บูชานะครับบูชาแต่ไก่ก็ได้ เพราะว่าความหมายหรือว่ามีความเชื่อว่านะครับการบูชาไก่คู่ไก่มงคลเนี่ยนะครับจะช่วยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าในเรื่องของครอบครัวด้วยนะครับจะสื่อถึงเรื่องของครอบครัวให้ครอบครัวเกิดความอุดมสมบูรณ์ปองดองสิ่งต่างๆนะครับจะดีขึ้นถ้าเกิดคำว่าอุดมสมบูรณ์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อุดมสมบูรณ์ไปหมดไม่ว่าจะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของหน้าที่การงานอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของโชคลาภอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของสุขภาพร่างกายสิ่งต่างๆนะครับถ้าเกิดคำว่าอุดมสมบูรณ์ก็ไม่มีอะไรแล้วมากมายในชีวิตของคนเราใช่ไหมครับนี่นะครับ และก็บ้านหลังนี้นะครับ ผมมีเอามาแบ่งปันทุกท่านทุกท่านแน่นอน 100% นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 5 หลังนะครับมีอยู่ทั้งหมด 5 หลังที่จะเอามาแบ่งทุกคนสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะครับเห็นก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนบอกได้เลยนะครับราคาบ้านหลังนี้ราคาหลักร้อยไม่เกิน500 บาทอย่างแน่นอน ถ้าใครเห็นแล้วอยากจะได้ผลงานฝีมือปานีตอย่างนี้นะครับแล้วเอาไว้ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเราถวายบ้านนะครับ เราอาจจะขอพร แล้วสำเร็จผลสัมฤทธิ์ผลก็เป็นไปได้ อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธากันทั้งหมดทั้งสิ้น วันนี้นะถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมเอามาลงให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงพูดสดนะครับ ดนตรีสด นะครับ ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ รายละเอียดของบ้านนะ โอเค ตรงนี้นะครับคือบันไดนะครับ บันไดฐานเล็กอย่างดีขึ้นไปข้างบนบ้าน มีซุ้มประตูนี่นะครับ ซุ้มทางขึ้น สวยงามเลยทีเดียวนะครับ พอขึ้นไปก็จะมีลานนะครับ เขาเรียกว่าเป็นที่ ลานไว้นั่งนะครับ มีเชิงนี่ไว้สังสรรค์ด้วยนะครับ เข้าไปในตัวบ้านก็จะมีประตูเปิดปิดอย่างสวยงาม นี่นะครับ ใครอยากจะได้ด่วนเลยนะครับผม โอเค 0868193986 นะครับ ถ้าใครที่เล่นไลน์ไม่เป็นนะ แต่ถ้าคนเล่นไลน์เป็นอยากจะทักทายมาถาม อยากจะดูรูปนะครับ ทักมาได้เลยที่ Line ID ZAA1810 ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมรีบไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่ศรัทธาในวัตถุมงคล อยากจะได้วัตถุมงคลกับผมผมต้องไปส่งให้แล้วนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก ถ่านพลังงานธรรมชาติ ถ่านอัดก้อน บริษัทก้อนเทพจำกัด